สวัสดีค่ะ สวัสดีวันแห่งความหวัง วันที่หลายๆคนรอคอยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือนงเยาว์ค่ะ เดี๋ยวประมาณ4โมงเย็นนะคะ มาดูกันว่านงเยาว์จะได้กินอาหารเหลาๆหรือเปล่า
ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 86 สำนักงานขอแจ้งให้ทราบว่าใน
แล้วหลังจากที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออก นงเยาว์ เศร้าค่ะ แต่เราคือลูกพระนเรศวร ลูกพระเจ้าตาก เราไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกค่ะ งวดหน้ายังมี ไปค่ะ ไปหาของอร่อยกินกัน เพื่อนๆยังจำร้านชาบูเสียบไม้ที่นงเยาว์เคยนำเสนอไปได้หรือเปล่าคะ วันนี้นงเยาว์พามาร้านนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ร้านของคุณลุงคุณป้าตอนนี้พัฒนาไปเยอะเลย แสดงว่าลูกค้าเข้ามาเยอะมาก แล้วดูสิคะ ดูอาหารของแกแต่ละอย่างพัฒนาไปมาก โดยเฉพาะป้ายและ รถคันใหม่ของแกค่ะ
Wow.
นงเยาว์มาซื้อที่ร้านแกนะคะ มาทุกครั้งลูกค้าก็เต็มร้านทุกครั้งเลยค่ะ รู้สึกแบบภูมิใจแทนแกมากเลยนะคะ เพราะว่าชีวิตแกฟังชีวิตแกแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าต่อสู้ชีวิตน่าดูเลยค่ะ แกมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเนี่ยค่ะ ขายอาหารเล็กๆน้อยๆนงเล็กนงเราจะเปลี่ยนชื่อให้ตัวเองแล้วนะคะ นงเยาว์ก็มาดูแกแบบว่าตั้งแต่แกแบบเริ่มขายแรกๆอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตแกน่ะต่อสู้ชีวิตมากเลยนะ แกแบบว่าสู้กันมาสองคนตายายมาได้ถึงขนาดนี้ก็คือแบบเก่งค่ะ จัดว่าเก่งมากๆเลย ร้านชาบูเสียบไม้ของคุณลุงคุณป้าเนี่ยนะคะ ยังรับสแกนคนละครึ่งอยู่นะคะ ยังไงก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ เพราะว่าโอ้ยรสชาติก็ดีของก็สดใหม่แถมตอนนี้ร้านอัปเดตอัปเกรดค่ะ มี รถใหม่ป้ายใหม่แล้วใช้ไล่กว่าเดิมแน่นอนค่ะ ร้านยังตั้งอยู่ที่เดิมนะคะ ตรงข้างเซเว่นอุยาค่ะ ไปค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว วันนี้มีเจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ค่ะ เขามาตรวจสอบว่าที่บ้านนงเยาว์มีเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างนะคะ เพื่อจะเป็นฐานข้อมูลในการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรต่อไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเขาจะมีอะไรที่น่าสนใจ
คือผู้ใหญ่ก็คือประสานงานให้ใช่ไหมคะ
ค่ะต้อง
บ้าง
อ๋อ
ลงต้องประสานงานกับผู้ใหญ่ตลอดค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะเป็นพื้นที่ต้องให้เขารู้ด้วยว่าเราเข้าเดี๋ยวบางทีเกษตรกรเขาไม่เชื่อว่าหนูมาจากที่นี่จริงๆเพราะเขาไปประชุมแล้วหัวหน้าหนูจะเอารูปให้ผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่แต่ละตำบลดูไงคะว่าใครเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อ อืมอืม อ๋อ อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวบันทึกเลยลูกค่ะ
โอเค
ตัวนี้นะคะนี่เข้าไป
อันนี้สำหรับเจ้าหน้าที่ อันนี้ก็เข้าเราลงทะเบียน อันนี้มันจะมีรายชื่ออยู่แล้ว พวกนี้จะมีรายชื่ออยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าของป้า พอของป้าเข้าน้องก็จะ คีย์ข้อมูลเข้าไปทำนองเนี้ยค่ะเนี่ย มันจะเป็นอันนี้
อ๋อ
ระบุหมู่ตำบลจะเป็นอันนี้ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกว่าป้าเลี้ยงอะไร แล้วก็จิ้มลงไป
อืม อืมเหมือนกขคงจ่ช
ใช ใช่
เลี้ยงฉะ
แต่ทีนี้ของตัวเนี้ยที่เขามาให้หนูสำรวจมันจะเป็นแอปตัวที่เข้ามันจะเป็นระบุให้เป็นตัว G A P ตัวนี้หนูเลยต้องมาตรวจใหม่ เพราะว่าปกติ
อืม
มันเป็นฟาร์มมาตรฐานและไม่มาตรฐานได้มาตรฐานอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
อื ม อืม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 
แล้วพวกหนูเลยต้องมาสำรวจใส่ตัวนี้ให้เขาก็ระบุให้หนูมาใส่ตัวนี้
อืม
เพราะถ้าได้มาตรฐานมันจะเป็น G A M มั้งหรือ G F M เนี่ยหนูจำไม่ได้อยู่ประมาณเนี้ยค่ะอยู่3 ตัวเนี่ยหนูไม่แน่ใจ
อืมอืม อืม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  อ๋อ
เพราะเครื่องนี้เขาระบุมาให้โดยเฉพาะเลยค่ะเป็นมาตรฐานค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
เบิร์ดแคปแล้วใช่ปะแคปมา
นงเยาขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของนงเยานะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ